สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพุธที่ 1 ต้นเดือนกันยายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะ ราคาทองคำสปอตยังเคลื่อนไหวในกรอบทางเทคนิค คาดรอการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในคืนวันศุกร์เพราะอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเริ่มปรับลดวงเงินในโครงการ QE เมื่อใดด้านทองในประเทศนะคะ เปิดตลาดต้นเดือนกันยายนปรับขึ้น หลังจากวันนี้นะคะ ราคาปรับลงติดต่อกัน 3 รอบ ส่วนเงินบาทนะคะ เช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 32.38 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,800 ดอลลาร์ถึง 1,823 ดอลลาร์ทั้งนี้นะคะคาดว่าทองคำจะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,833 ดอลลาร์ได้ในระยะถัดไป โดยระยะสั้นนะคะ ทองคำจะมีแนวต้านแรกนะคะที่บริเวณ 1,823 ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,833 ดอลลาร์ ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 1 กันยายนปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:29 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,700 บาท ขายออก 27,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,197 บาท 4 สตางค์ ขายออก 28,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:29 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะ ก็ปรับบวกขึ้นไป 50 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ